สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดู เอ่อที่นานะคะ อยู่ในเขตตำบลธรรมนิมิตร อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่นะคะ เราขายกันไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ทิพย์มาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะพาดูรายละเอียดนะคะ เอ่อเนื้อที่เราทั้งหมด ห้าไร่ ห้าไร่พอดีเลยนะคะ อยู่เขตตำบล มงคลธรรมนิมิตร อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง ตอนนี้เรามาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้ว เดี๋ยวทิพย์จะได้พาดูรายละเอียด ให้ลูกค้าได้ทราบรายละเอียดนะคะ ค่ะเดี๋ยวทิพย์แผนกล้องไปหน้า ตอนนี้เรามายืนอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเราเป็นถนนหินคุกนะคะ มีร่องน้ำชลประทานทั้งด้านหน้าแปลง หน้าแปลงที่แล้วก็ด้าน ขวามือของแปลงที่ก็มีลำรางน้ำสาธารณะนะคะ แปลงที่ดินแปลงนี้ด้านหน้ากว้างโดยประมาณ แปดสิบห้า เมตร เริ่มตั้งแต่มุมซ้ายมือนะคะ จนชนมุมขวามือแปลงปลูกป่าเพื่อนบ้านนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ แปดสิบห้า เมตร และลึกลงไป หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ลงมาจากทางหลวงชนบทถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้น ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอสามโก้โดยประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลนะคะ ห่างจากจังหวัดอ่างทองโดยประมาณ ยี่สิบหก กิโลนะคะ ห่างจากตัว เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณ หนึ่งร้อยสี่ กิโลนะคะ เราขายกันไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ข้อดีหนึ่ง เอ่อหน้าแปลงที่กว้าง แปดสิบห้า เมตรนะคะ แล้วซ้ายมือของแปลงที่ดินเราเนี่ยสามารถวิ่งออกไปจะไปเจอถนนคอนกรีตเลียบคลองชลประทานเขาเรียกคลองมะเดื่อนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายสามารถเลาะคอนกรีตไปออกตัวอำเภอสามโก้ได้นะคะ ระบบน้ำนี่มาจากน้ำคลองชลประทานนะคะ มีน้ำใช้ทั้งปีนะคะทำนาได้สามรอบนะคะ เกษตรกรสามารถทำนาได้สามรอบน้ำมาจากคลองชลประทานเป็นน้ำธรรมชาตินะคะ เราสามารถดูดเข้ามาใช้ในระบบแปลงนี้เขาก็ใช้ ระบบดูดน้ำ ดูดด้วยแดดระบบโซลาร์เซลล์นะคะ เนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่เราขายกันไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่เป็นโฉนดคุดแดงอยู่ในเขตตำบล มงคลธรรมนิมิตร อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองนะคะ ข้อดีน้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ ห่างจากตัวอำเภอสามโก้เพียง สามจุดแปด กิโลนะคะ ไฟฟ้าประปาชุมชนห่างเพื่อนบ้านโดยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ค่ะทิพย์ฝากกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยราคาเจ้าของขายเองบายทิพย์อ่างทองนะคะ เอ่อลูกค้าท่านใดที่อยากได้นาหรือนายทุนท่านใดที่สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรเก็งกำไรได้นะคะ เก็บค่าเช่าได้ตลอดนะคะ ทำได้สามรอบในหนึ่งปีนะคะ ค่ะทิพย์ฝากแปลงนี้ไว้อีกแปลงหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ